อันนี้ แกนกับ ใบหน้า JO8C JO8C เนี่ย จะมี2แบบ2รุ่น เดี๋ยวแกะให้ดู เป็นของใหม่นะครับของใหม่ นี่ ใบ ID ตัวนี้ใบไอเสีย ใบไอเสีย จะติดแกน จะเป็นแกน ตัวนี้ใบ ID ก็ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อกับเราได้ สอบถามเข้ามาได้ครับแล้วเราจะมีอะไรเทอร์โบหลายๆรุ่น เราจะทยอยนำเสนอนะครับ ทั้งรถบรรทุกรถปิกอัพ ขอบคุณครับ